รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Ad Inbox เปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Ad Inbox ครับ กับผมบอกอโป้โชว์เคสครับ
และก๊อฟไอทีแมนนะครับที่นำข้อมูลข่าวสารไอทีมาเสิร์ฟท่านผู้ชมถึงบ้านเลยนะครับเมื่อวานบกถามไปแล้ววันนี้ผมขอถามคำถามมันดีกว่า
ครับ ครับผม มีคำถามด้วยเหรอครับ
ใช่ครับอะไรเอ่ยยาวกว่าไส้เดือน
กิ้งกือ
ผิดครับ
งู
ผิดครับ
พยาธิมั้ง
ไม่ใช่ครับ
ยอมแล้วกัน
ไส้ปีครับ
ไส้ปีเลย
เพราะเดือนมันมีแค่
30 วัน
ไส้ปีเป็น
365 วัน
ถูกต้องไหมฮะ
ขอไส้วันแล้วกัน
ไส้วันจะได้สั้นลงหน่อย
สั้นหน่อย
นะครับเป็นไงครับคำถามผม
นะครับผม โอ้โหกวนมากเลยจิ้มตาเลยนะครับผมแต่ว่าคำถามกวนๆพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับช่วง
<laughs> นะครับ Box News
ครับกับช่วง Box News ครับที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารทางด้าน IT กันครับก๊อฟวันนี้เนี่ยใช้อีเมลอยู่ไม่ทราบว่าใช้อีเมลอะไรบ้าง
ผมเนี่ย Gmail กับ Hotmail ครับ
โอ้ Hotmail อยู่ครับ
Hotmail อยู่ครับแต่ว่าก็เปลี่ยนเป็น Outlook
อ๋อเหรอโอเคโอเค
แต่ผมอยู่รุ่น Hotmail
ได้งั้นต้องอย่างนี้ฮะเอางี้เป็นข่าวของ
ฮะ
Gmail
Gmail มีอะไรครับ
นะครับ เขาเปิดฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่
ฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรครับ
ชื่อว่า Undo Send
Undo Send
สามารถที่จะยกเลิกเวลาเราส่งเมลพลาดเคยไหมกดอยู่ดียังพิมพ์ไม่เสร็จเลยกดคลิกส่งแล้วตายแล้วไปแล้ว
เคย ผมนี่เคยเจอส่งไปให้ลูกค้าเผอิญว่ากดชื่อมีตัวกอไก่เหมือนกัน
ครับเป็นไงครับ ผิดเลย
กดส่งเหมือนกันเลย
โอ้พลาด
พลาดปุ๊บต้องส่งเมลไปขอโทษ
ทำอะไรไม่ได้ไง ต้องส่งเมลไปขอโทษแต่ว่าทาง Gmail ได้เปิดตัวที่ชื่อว่า Undo Send นะสามารถยกเลิกการส่งได้ในกรณีที่คุณเผลอคลิกหรือส่งจดหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผิดพลาดไป
โอ้โหเยี่ยมจริง อือหื
นะครับผมคือง่ายๆนะครับก็เข้าไปที่
อ
setting ของเมลเรานะฮะแล้วก็จากนั้นเลื่อนหน้าเว็บลงมาด้านล่างจะพบคำว่า Undo Send
อือหือ
ให้ติ๊กเอาไว้ที่เครื่องหมายถูกที่ช่อง Enable Undo Send นะครับแล้วเลือกเวลาที่คุณสามารถตัดสินใจกดปุ่ม Undo เพื่อยกเลิกการส่งได้อย่างเช่น10วินาที20 วินาทีหรือ30วินาทีได้ตามความต้องการเสร็จแล้วก็คลิก
อืม
Save Change แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
นะครับผม
เรียกว่าผมต้องไปตั้งไว้เลยเพราะเคยผิดพลาดแบบนี้บ่อย
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปตั้งดูนะครับแม้แต่คนที่ใช้ Gmail
ไปตั้งดูครับตั้งดูสำหรับ Gmail นะฮะ
นะฮะนะครับ
โอเคนะครับก็
เมื่อวานบก.พูดถึงในส่วนของอะไรแขนกลหุ่นยนต์ใช่ไหม
เมื่อวาน
วันนี้ผมก็ขอตามบ้าง
ครับเป็นอะไรครับ
แต่เป็นมือกลอัจฉริยะ
มือโคนเมื่อกี้แขนไม่มีมือ
คราวนี้เป็น
วันนี้ก๊อฟเลยมีมือ
มือเลยครับเป็นมือชื่อว่า
โอ้โห
Kinova Robotic
มันยังไงอะ
มันยังไงใช่ไหมครับคือเป็นตัวมือกลนะครับเหมือนจริงๆก็เป็นแขนกลแหละแต่ข้อดีก็คือตัวนี้มันสามารถออกมาเป็นมือที่ช่วยติดตั้งกับพวกวีลแชร์ได้
ครับผม ใช่ เป็นมือ อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นตัวมีตัวชุด control เลย
ติดตั้งกับวีลแชร์แสดงว่าเหมาะสำหรับผู้ที่พิการ
ผู้พิการนะครับเพื่อว่าออกแบบเขาจริงๆจุดประสงค์เขาออกแบบมาเพื่อผู้พิการโดยเฉพาะ
อ๋อเหรอครับ
เพื่อช่วยในเรื่องการหยิบจับ
อืม
นะครับในการเปิดประตู
เออใช่
หยิบน้ำนะครับแล้วก็การหยิบของต่างๆซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ถึง16รูปแบบครับ
ครับ อือหือ 16รูปแบบเลยเหรอครับก๊อฟ
ใช่ครับเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานด้วยฟังก์ชันก็แค่คันโยกแล้วกดปุ่มครับ
ฮะ อืม
ทำให้ผู้พิการเนี่ยสามารถหยิบจับด้วยตัวเองซึ่งต้องบอกว่าข้อดีกันก็คือสามารถติดตั้งได้เองครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดเราสั่งมาปุ๊บเนี่ยก็คืออย่างต้องการติดตั้งเองก็สามารถทำได้เลยแล้วก็มีชุดทำการในการควบคุม control ได้เลยทันทีครับ
ครับนี่ก็เป็นข่าวสารไอทีประจำวันที่เราสองคนมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราต้องไปอัปเดตแอปพลิเคชันกันดีกว่ากับช่วง Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ วันนี้ก็วันอังคารแล้วนะคะ ไข่มุกมีแอปพลิเคชันมานำเสนอเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ แต่ยังไม่พอค่ะ ชอบที่จะนำภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอเนี่ยมารวมกันเป็นวิดีโอเก๋ๆกันด้วยค่ะ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อยาวนิดนึงนะคะว่า Replay Video Editor ค่ะ Replay Video Editor เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราสามารถสร้างวิดีโอแบบง่ายๆ เพียงแค่เลือกรูปภาพนะคะ วิดีโอ หรืออัลบั้มจากภายในกล้องถ่ายรูป รวมถึงรูปภาพที่อยู่ในพื้นที่เก็บไฟล์ออนไลน์ จากนั้นแอปพลิเคชันจะสร้างวิดีโอตัวอย่างให้ดูก่อน และเราสามารถปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้แก่รูปภาพและวิดีโอของเรา หรือใส่ข้อความเพิ่มเติมลงไปได้ในทันทีค่ะ ซึ่งจุดเด่นที่สำคัญของแอปพลิเคชันนี้คือ เราสามารถใส่รูปภาพได้สูงสุดถึง 200 ภาพ และมี 24 รูปแบบวิดีโอให้เลือกเลยแหละค่ะ พร้อมการแชร์ผ่านช่องทางของ Facebook Instagram Twitter และ YouTube ได้ทันทีที่ตัดต่อวิดีโอและแต่งรูปภาพเสร็จค่ะ เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจเลยนะคะสำหรับสาวกผู้ที่ชื่นชอบการตัดต่อวิดีโอด้วยตนเอง หรือว่าใครอยากจะทำเซอร์ไพรส์นะคะทำวิดีโอเก็บภาพความประทับใจให้กับคนที่เรารักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วค่ะ ที่ App Store ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมพักสักครู่เดียวนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox ค่ะ